สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ เพื่อนๆลองดู จนจบคลิปเลยนะครับ ผมมี ไลน์ ไอ ดี ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ติดต่อหลายๆท่านแจ้งบอกว่าติดต่อ ไลน์ ไม่ได้นะครับ ก็ติดต่อที่ Facebook นะครับ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search Saranrom Coin Channel นะครับ เป็นกลุ่ม Facebook ของผมนะครับ กลุ่มที่ผมจะตั้งขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ตรงกับวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ก็ เป็นคลิปแรกที่บันทึกนะครับของเดือนสิงหา สองห้าหกห้า นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เผยแพร่วันที่หนึ่งหรือวันที่สองสิงหานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีอันนี้ กล่องใหญ่แล้วก็มีส่งมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวแกะสองกล่องนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกล่องนี้ก่อนนะครับว่า เป็นอะไรที่ผม อันนี้คือผมสั่งซื้อมานะครับ กล่องใหญ่ทีเดียวนะครับเพื่อนๆ สั่งซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร ก็รีวิวนะครับ รีวิว คลิปนี้มารีวิวก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกกล่องนึงก็เป็นเป็นเหรียญนะครับ ที่ สมาชิก ทางช่อง YouTube ส่งมาขายนะครับ ก็ได้รับชมรายการต่างๆที่ผมรับซื้อนะครับ แล้วก็ส่ง ส่งเหรียญมาขายนะครับ นี่นะครับ นี่ <laughs> พอดีพี่เขาขายอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เลย ซื้อมานะครับ เอามาเสริมวิชาสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นหนังสือนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวผมขอเช็คของแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็เป็นการรีวิวให้ดูด้วยนะครับ อ่า พอดีเห็นพี่เขาขายนะครับ เพราะว่า เหรียญแล้วก็ธนบัตรนะครับ บาง บาง อีกหลายชนิดเลยที่ผมยังไม่รู้นะครับ ก็เลย ต้องหาความรู้เพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ก็อันไหนที่รู้แล้วหรือรู้จริงแล้วนะครับ ก็สามารถมาอธิบายได้นะครับ อันไหนที่ยังไม่รู้เราก็ต้องศึกษานะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อันไหนเพื่อนๆยังไม่รู้ก็ สามารถชมทางคลิปของผมได้นะครับ รายการที่ผมรับซื้อนะครับ ก็มาศึกษามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ซื้อมาสองเล่มเลยนะครับ ที่เขาขายอยู่เล่มละห้าร้อยนะครับ อันนี้ก็ตีพิมพ์ ตีพิมพ์มาน่าจะ หลายปีแล้วนะครับ อ่า ให้ดูนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ อืม อ๋อจะเป็นเกี่ยวกับเหรียญนะครับเนี่ยจะมีพวกเหรียญเก่าๆซึ่งผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับผม ผมขอหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปอาจจะรับซื้อนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญแล้วก็ มีราคาประเมินคร่าวๆนะครับแต่ราคาประเมินพวกนี้ก็ไม่ได้แบบ แม่นยำซะทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับได้หนังสือมาสองเล่มนะครับเดี๋ยวน่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะขึ้นนะครับนี่นะครับมาถึงมาแกะกล่องนี้กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวหาที่วางหนังสือก่อนนะครับ อ่ากล่องนี้นะครับเป็นส่งมาจากจังหวัด ชัยภูมินะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ส่งมาขายผม ไม่แน่ใจนะครับว่าพี่เขาส่งอะไรมานะครับ เพราะว่าบางทีชื่อในไลน์กับกับชื่อ ชื่อหน้ากล่องอ่ะมันมันชื่อไม่เหมือนกันนะครับ อ๋อเหรียญบาทครุฑนะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูนะครับกล่องใหญ่มากเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับเนี่ย เหรียญบาทครุฑห้าสิบห้าเหรียญนะครับอันนี้เป็นประเดิม ห้าสิบห้าเหรียญแรกของเดือนสิงหาคมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเดือนนี้เดือนสิงหาคมผมจะได้ซื้อเหรียญบาทครุฑมากี่เหรียญนะครับ อ่า ก็ดูกันเพลินๆนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับสามารถขายได้จริงๆนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับเพื่อนๆ เนี่ย โอ้โหแต่ว่าสภาพแบบ นี้นะครับดูเพื่อนๆดูสภาพเอาเองนะครับ อ่าก็ไม่ได้แบบนี้ซะทีเดียวนะครับค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> นึกเทมาถุงแรกนึกว่าเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับก็มี แบบนี้มาบ้างนะครับคือมันไม่ได้ดำมากแต่ก็มันก็ไม่ได้มีขาแว่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ๋อเป็นเหรียญบาทครุฑนะครับเนี่ยครับดูนะครับก็คลาสสภาพกันมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดำๆนะครับ ห้าสิบห้าเหรียญนะครับเพื่อนๆเนี่ยส่งมาเห็นไหมครับนี่คลาสสภาพเลยอันนี้ผมก็น่าจะต้องไปขายอีกราคาหนึ่งนะครับขายแพงไม่ได้เพราะว่าเหรียญมันสภาพไม่สวยนะครับ นี่นะครับก็ต้องคัด คัดเหรียญออกนะครับแล้วก็ แล้วก็ไปขายนะครับหรือว่าส่งให้กับลูกค้านะครับเพราะว่า ใจเขาใจเรานะครับ ลูกค้าก็ต้องการเหรียญสวยๆนะครับ ยกเว้นเอาไป ใส่แบบยังไงอะ ตามเสาขุดหลุมใส่เสาสร้างบ้านอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรมากนะครับ แต่ว่าบางท่านเก็บไปขายเอาไปซื้อไปขายต่อก็มีนะครับ ที่ที่ซื้อจากผมไปนะครับ เนี่ยเหมือนแบบนี้ก็ต้องคัดออกให้เขานะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยดำๆแบบเนี้ย ผมก็ต้องไปขาย ราคาลดน้อยลงไปอีกนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็คือโอเคนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือรับซื้อก็คือรับซื้อทั้งหมดนะครับ นี่นะครับห้าสิบห้าเหรียญเดี๋ยวผมค่อยไปนับอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นการประเดิม เหรียญบาทครุฑของเดือน สิงหาคมนะครับหนึ่งสิงหาคมได้เหรียญบาทครุฑมาห้าสิบห้าเหรียญนะครับ ผมตั้งเป้า เดือนนี้ อยากจะรับซื้อให้ได้ สามพัน เหรียญนะครับ เพื่อนๆใครมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑก็ อนุเคราะห์นะครับ หรือว่า <laughs> พอจะแบ่งปันได้ก็ ส่งมานะครับ ไม่ต้องส่งมาทีเดียวก็ได้ หรือส่งทีเดียวก็ได้นะครับ ส่งมาแบบ ร้อย สองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญอะไรแบบนี้นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะส่งมาทีละพันเหรียญเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ยินดีรับซื้อ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปนับอีกทีนึงนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ยาวมากนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับ พอดีวันนี้มีเข้ามาสองกล่องนะครับ ก็สตาร์ทเดือนสิงหาคมนะครับ มีหนึ่งบาทครุฑเข้ามาห้าสิบห้าเหรียญนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าที่ผมทำคลิปประกาศรับซื้อก็คือรับซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็ได้หนังสือมานะครับ เดี๋ยวอาจจะมีอะไรใหม่ๆ ข้อมูล ใหม่ๆ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ศึกษาก่อนนะครับ เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอะไรที่เราไม่รู้เราก็เราก็ต้องศึกษานะครับ ถ้าอันไหนที่ ที่เรารู้แล้วเราก็จะมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้นะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายอย่างอีกเยอะแยะมากมายที่ผมยังไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มารีวิวเล็กๆน้อยๆทักทายพูดคุย คลิปนี้น่าจะเผยแพร่เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยาวมาก เดี๋ยวผมอาจจะเผยแพร่วันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ คลิปอ่าที่แกะที่บันทึกเนี่ยนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยวน่าจะเผยแพร่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทักทายวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ก็ใครที่ โชคดีถูกหวยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ใครที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ เราถ้าเราไม่มีดวงทางด้านหวยนะครับ เราก็ซื้อลดน้อยลงไปนะครับ เรา ออมไว้สักครึ่งหนึ่งซื้อสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นการวางแผนอะไรที่ดีนะครับ เราอย่าเอาไปลงทุนกับหวยหมดนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ได้สอนนะครับ แต่คือการแนะนำพูดคุยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อหวยนานแล้วนะครับ ถ้าซื้อ ก็อาจจะเป็นซื้อพวกสลากออมสินอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมันไม่ถูกก็เงินเราก็ยังอยู่นะครับ ก็แต่ไม่แน่นะครับ ดวงใครดวงมันดวงไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครซื้อก็ถูกก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทักทายวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ กับช่อง Saranrom Coin Channal นะครับ ใครมีเหรียญนะครับ ตามที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับ สามารถส่งรูปมาได้นะครับ ส่งรูปมาสอบถามราคากันก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าพอใจในราคาที่คุยกันนะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อเหมือนคุณพี่ท่านนี้นะครับ ส่งเหรียญหนึ่งบาทครุฑมาให้ผมนะครับห้าสิบห้าเหรียญนะครับห้าสิบห้าเหรียญก็ พันกว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ของแบบนี้นะครับอยู่ในบ้านท่าน อลองลองลองหาดูนะครับ ไม่ได้ใช้เก็บไว้กลัวหายนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าเราเอาหนึ่งบาทครุฑไปแลก แลกคืนที่กรมธนารักษ์ก็จะได้แค่หนึ่งบาท นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ลองลองทักทายกันมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมให้ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้มานี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ